ค่ะ วันนี้ ก็จะมานำเสนอมานาแล้วมีปัญหาค่ะ มีปัญหาก็คือข้าวในนานะคะ ข้าวในนาประสบกับภาวะที่ฝนทิ้งช่วงนะคะ แล้วก็ ไม่มีน้ำขังในนาเลยค่ะ ปีนี้ของครูทัศน์นะคะ ก็เลย แก้ปัญหาค่ะ นี่ตอนนี้แก้ปัญหาแล้วนะคะ นี่หญ้าจะเยอะมากนะคะ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ การแก้ปัญหาของ ชาวนา ยุคเรานะคะ เมื่อมีปัญหานะคะ ฝนทิ้งช่วงแล้วไม่มี น้ำในนาแล้วหญ้าขึ้นเยอะเราจะทำยังไงค่ะ แล้วก็นี่ตอนนี้จ้างคนตัดหญ้าค่ะ ตัดข้าวค่ะ ตัดข้าวเลย แต่ไม่ได้ตัดต่ำมากนะคะ ไม่ได้ตัดต่ำมาก เมื่อ ตัดข้าวเสร็จนะคะ เราจะปล่อยน้ำลงมาค่ะ น้ำได้จากไหนเอ่ย มาดูกันค่ะ ค่ะ ดูการตัดนะคะ เราจะไม่ตัดออกเยอะนะคะ เพราะว่า กลัวว่าเขาจะ มี ข้อมีปล้องแล้วนะคะ ก็มันจะทำให้การเจริญเติบโตยากนะ ก็เลยตัด ช่วงปลายๆเขาค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว1นาค่ะ นี่มาดูนานี้ค่ะ ชัดๆเลย ดูค่ะ ต้นวัชพืชเยอะมากนะคะ ถ้าปล่อยไว้ไม่ได้กินแน่นอนเลยค่ะ ไม่ได้กินเลยล่ะนะคะ หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ได้น้ำ น้ำมาค่ะ เราไปดูค่ะ น้ำมาจากไหน นี่ค่ะ ได้น้ำเยอะแล้วนะคะ แต่ก่อนไม่มีน้ำค่ะ ดูสิคะวัชพืช แล้วเราจะได้กินข้าวยังไง ถ้าเราปล่อยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฟังค่ะเสียง นี่ค่ะ ที่มาของน้ำในวันนี้ก็คือ นี่ค่ะ ต้องเอาเครื่อง สูบน้ำนะคะ มาสูบน้ำจากคลองค่ะ โชคดีที่ ครูทัศน์มีนาติดคลองค่ะ ติดห้วยนะคะ น้ำก็พอได้ค่ะ แต่น้ำมันไม่ล้นสักทีทุกปีท่านฝนดีจะได้น้ำล้นจาก ห้วยนี่แหละค่ะมานะคะ ก็เลยนี่เอาเครื่อง รถไถของป้าปุงนะคะ แล้วก็ ที่สูบน้ำของป้ายูนค่ะ แล้วเราก็ซื้อแค่ น้ำมันใส่ค่ะ นี่ แต่ก่อนตรงนี้นะคะครูทัศน์จะต่อท่อค่ะนี่ ท่อ ตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ตรงปลายตรงนี้นี่ นี่ค่ะ ถ้าน้ำเยอะนะคะ ถ้าน้ำเยอะก็จะน้ำก็จะล้นจากคลองนี่แหละค่ะ น้ำล้นจากคลองแล้วก็ลงท่อแล้วก็จะเข้านา น้ำเต็มไปเลยค่ะ แต่ปีนี้ ฝนมาทิ้งช่วงบ่อยมาก ก็เลยทำให้ไม่ได้น้ำสักทีนะคะ ก็ต้องตัดสินใจที่จะ แก้ปัญหานะคะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้กินข้าวก็คือเอาเครื่องสูบน้ำมา สูบน้ำลงนาค่ะ แล้วก็จะให้คนตัดนะคะ ตัดข้าว เพื่อเขาจะได้งอก แล้วเขาจะงอกเร็วมากค่ะ เขาจะงอกแล้วก็จะมีแต่ต้นข้าว แล้วหญ้าพวกวัชพืชจะขึ้นไม่ทันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เรา ใส่ น้ำลงนาแล้วเราก็จะตัดข้าวจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ เอามา ให้ได้เห็นนะคะ วิธีแก้ปัญหาของเราเมื่อมีวัชพืชเยอะๆนะคะ เราไม่สามารถที่จะถอนก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้อง ใช้วิธีนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราตัดข้าวแล้วลง เอาน้ำลงไปแล้วนะคะ ข้าวจะเป็นอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ